การทำสมาธิที่ไม่มีคำอธิบายก่อนหน้านี้แล้วเรานั่งคิดโอ้สมาธิมันคืออะไรต้องมานั่งหลับตาดูลมหายใจหรือนะคะแต่ลึกๆมันก็คือเป็นตัวพลังงานเชื่อมโยงให้คุณนะคะระหว่างตัวคุณกับตัวคุณที่นะคะเชื่อมโยงกันตัวคุณกับตัวคุณคือตัวคุณที่เป็นกายภาพกับตัวคุณที่เป็นจิตวิญญาณปฏิเสธว่าไม่มีจิตวิญญาณคุณก็มีอยู่ดีนะคะนี่คือโครงสร้างของชีวิตเรานะคะกายใจจิตและจิตวิญญาณหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อไหร่นะคะคุณก็จะเข้าใจในเรื่องราวธรรมชาติชีวิตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในนอกห้องเรียนที่ห้องเรียนไม่มีสอนเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ไม่สอนกันเราจีก็ไม่มีในห้องนะคะห้องเรียนที่เรียนมานะคะก็ไม่ได้สอนแบบนี้เนาะแต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องเอาชีวิตนะคะเรียนรู้นะคะกับตำราความรู้นะคะอันเป็นความเป็น